อยู่ด้วยกันก็ทะเลาะกันตลอด นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ
อะไรนะพูดว่าอะไรนะ
ข้อแง่แม่งอน
ขิงก็ลาขาก็แรง อะไรแรงนะ
เอ๊ะ
พูดได้ถูกนะผมมีอย่างอื่นแรงกว่านั้นอีกเยอะ
เขาเรียกว่าคู่กัดคู่ฟัด
ฉันไม่ฟัดกับเธอหรอก เฮ้ยอะไรหล่นอ่ะ ทำของเขาพังเหรอ
เดี๋ยวมานะ
เล็บหลุด โคจะฟัดมันลงไปฟัดข้างล่างดีกว่านะ แพงด้วยดิ พี่พี่ไม่หลุดครับ ไม่ไม่หลุดไม่หลุด โอเคพี่งั้นเรามาร้องเพลงกันดีกว่าครับกบเกลื่อนเลยนะตอนนี้ ดีฮะไม่เป็นเหมือนผมนะตอนในงานเจอนิชกุลนะฮะแฟนคลับไม่รู้ว่าแฟนคลับบ้านน้องกีนอาจจะยังไม่ได้ฟังส่วนหนึ่ง ฟังแล้วใช่ไหมในเน็ตในเน็ตนี่ครับเดี๋ยวฟังกันแล้วไม่กะเหลือเรื่องให้พูดเลย ไม่ไม่เดี๋ยวไม่ฮาจริงพี่ไม่ฮาเราเรื่องพี่ก้อยเป็นลมดีกว่าฮะ วันวันนั้นมันเกิดเหตุที่ว่า มันมินิคอนเดี่ยวปั๊บเนี่ยพี่ก้อยก็คงแบบไม่ค่อยได้พักผ่อนช่วยบิ้วคนอะไรเงี้ยให้เขาบอกเขานอนดึก พอคนเดียวเสร็จปุ๊บแกหงายเงิบ คนช่วยหาออกไปพอเจอหน้าปั๊บก็โทรไปบอกพี่ก้อยเป็นไงบ้างสบายดีนะผมเป็นห่วงอะไรเงี้ยอีกวันหนึ่งเจอกันพี่ไม่ค่อยได้กินกลูโคส ผมก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยพี่ก้อยเป็นคนผอมมาก แต่พอแกกินกลูโคสเยอะแกเลยบวมเนี่ย จริงๆกางเกงยีนอ่ะมันยาวนะแต่แกแบบกินกลูโคสเยอะไงมันเลยลอยขึ้นมา แต่แกน่ารักมากนะตอนผมแบบผมบอกพี่จริงๆผมแซวผมไม่ได้อะไรนะผมแซวแล้วเห็นพี่หัวเราะได้อายอะไรเงี้ยผมก็มีความสุขไงเรา entertain entertain แบบกัดๆด้วย น่ารักมากนะฮะขอเสียงตบมือให้พี่ก้อยอีกที เพลงต่อไปเอามาฝากทุกคนนะฮะตั้งใจเอามาร้องให้ฟังกับเพลงเรื่องจริงนะฮะ